ฟิลิปปินส์เส้นพายุพุ่ง เก้าสิบ ศพ มาเลเซียพบดับแล้ว ท่วมหนักใน สี่ ทศวรรษ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรานำเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นพร้อมกันใน สอง ประเทศในอาเซียน ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง จะเป็นที่ไหนไปฟังรายละเอียดได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ มีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับความสูญเสียหลังจากที่พายุไต้ฝุ่นราอีพัดเข้าถล่มประเทศฟิลิปปินส์ ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย แปดสิบเก้า ราย มากกว่า สามแสน คนต้องอพยพหนีตาย อาคารบ้านเรือนจำนวนมากพังเสียหาย และหลายพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากเสาไฟฟ้าโค่นล้มเป็นบริเวณกว้าง นายอาเธอร์ยับผู้ว่าการจังหวัดบอโฮลแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อ และหนึ่งในพื้นที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากไต้ฝุ่นราอี ระบุผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าจังหวัดโบโฮลมีผู้เสียชีวิตมากถึง หกสิบสาม ราย และยังสูญหายไปอีก สิบ ราย ในวันเดียวกันขณะที่ทางการมาเลเซียแถลงความคืบหน้า หลังพายุไต้ฝุ่นราอีโจมตีพื้นที่ ห้า รัฐของประเทศ ได้แก่รัฐสลังงอ มะละกา กลันตัน ปะหัง และตรังกานู ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สอง รายในรัฐปะหัง และรัฐตรังกานู ขณะที่หน่วยดับเพลิงและช่วยเหลือของรัฐสลังงอระบุว่าอพยพประชาชนมากกว่า สามพัน คน ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ภายหลังกระแสน้ำเชี่ยวกรากไหลบ่าเข้าท่วมชุมชน ซึ่งเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในมาเลเซียครั้งนี้ ถือว่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ใหญ่สุดในช่วง สี่ ทศวรรษกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากข่าวสดออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่และพายุราอีที่โจมตีฟิลิปปินส์และประเทศมาเลเซีย ขอให้ประชาชนทั้งสองประเทศปลอดภัยและสถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยไวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ